สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหลอนตามสั่งอยู่กับผมครับ nuenglc เรื่องราวความสยองขวัญใน EP นี้นะครับผมต้องบอกให้ฟังอย่างนี้เลยครับว่ามันมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองครับมีเด็กกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาพากันไปเล่นฟุตบอลอยู่ริมชายหาด แล้วปรากฏว่าเด็กกลุ่มนี้ครับดันไปเจอเรื่องราวแปลกๆสุดท้ายแล้วเนี่ยกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มครับ ตัดสินใจกันไปบวชสามเณร เพื่อที่จะอุทิศบุญกุศลให้กับดวงวิญญาณดวงหนึ่ง ที่พวกเขานั้นได้ไปเจอมา บอกเลยครับว่า EP นี้เนี่ยสยองขวัญมากๆใครที่ชอบไปเล่นทะเลเนี่ยต้องได้ฟังเลยแหละครับ ยังไงแล้วก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆ เรื่องราวในวันนี้ครับถูกส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่ง ผมขออนุญาตใช้นามสมมติว่าคุณบีมนะครับคุณบีมเนี่ยเล่าให้ผมฟังครับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับเพื่อนเขาคนหนึ่งครับชื่อว่าบีซึ่งเขาเองเนี่ยกับเพื่อนๆกลุ่มนี้ครับรวมตัวกันได้ประมาณ 5-6 คน ตอนนั้นเนี่ยพากันเล่นอย่างสนุกสนานตามประสาวัยเด็กนี่แหละครับหนึ่งในนั้นเนี่ยมันจะมีหัวโจกแสบๆชื่อว่าต้า ต้าเนี่ยเป็นหัวโจกตัวแสบที่สุดในกลุ่มเลยแหละครับในสมัยนั้นเนี่ยโทรศัพท์อะไรก็ยังไม่มีชอบพากันไปเล่นเรื่อยเปื่อยตามประสาเด็กครับปีนต้นไม้บ้างเตะบอลบ้างเล่นทรายที่ทะเลบ้างเนื่องจากว่าบ้านเนี่ยอยู่ที่จังหวัดระยองและอยู่ไม่ห่างจากทะเลมากนัก วันไหนว่างๆเนี่ยก็จะพากันไปเล่นอยู่ริมชายหาดบ้างพากันไปตกปลาทำนู่นทำนี่อะไรไปตามประสาเด็กครับ จำได้ดีว่ามีอยู่วันหนึ่ง ตัวของเขาเองเนี่ยครับกับบีจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน หาอะไรเล่นอยู่ที่บ้านไม่ค่อยออกไปเล่นที่ไหนไกลนักเท่าไหร่ แต่มีอยู่วันนั้นนี่แหละครับที่ตัวเขาเองกับบี เลิกเรียนเสร็จเนี่ยกลับมาได้พากันชวนต้าแล้วก็ก๊วนอีกประมาณ 2-3 คนไปเตะฟุตบอลริมชายหาดกัน จำได้ดีเลยว่าวันนั้นเองตัวของเขากับบีเนี่ยจะเป่ายิงฉุบเลือกข้างกันก่อนเลยว่าจะอยู่ข้างไหนดี โดยทีมเขาเองเนี่ยจะมีต้าแล้วก็ตัวของเขาแล้วก็เพื่อนอีกหนึ่งคนครับชื่อว่าจ้ำเป็นหนึ่งในก๊วนนี่แหละที่มาด้วยกัน ส่วนทีมของบีเนี่ยจะมีบีมีสัน แล้วก็มีน็อต หลังจากที่แบ่งทีมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เริ่มที่เตะฟุตบอลกัน ก็พากันเตะกันไปตามประสาเด็กนี่แหละครับเตะกันอยู่ริมชายหาดจนถึงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นกว่าๆเกือบจะ1 ทุ่มแล้ว อยู่ดีๆครับสันเนี่ยมันได้เตะบอลออกไปจากสนามแล้วตรงสนามที่เป็นชายหาดนี่แหละครับลูกบอลเนี่ยมันก็ได้กลิ้งออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายครับลูกบอลเนี่ยมันไหลตกลงไปในทะเลแล้วมันก็มีคลื่นเนี่ยซัดลูกบอลขึ้นหาด แล้วก็กลิ้งลงทะเลไปอีกน็อตเนี่ยมันบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูไปเก็บเองเดี๋ยวกูไปเก็บเอง น็อตเนี่ยมันอาสาวิ่งลงไปเก็บฟุตบอลให้ครับ ตอนนั้นเนี่ยน็อตวิ่งออกไปจากกลุ่มแล้วก็มุ่งตรงไปที่ฟุตบอลลูกนั้นที่มันกำลังจะลอยออกไปทะเลแล้ว ในขณะที่น็อตเนี่ยมันกำลังวิ่งไปเก็บลูกบอลลูกนั้น อยู่ดีๆ มันยืนถือลูกบอลนิ่งๆ ก่อนที่ต้าเนี่ยและคนอื่นๆจะสงสัยครับว่าทำไมน็อต มันถึงยืนนิ่งอะไรขนาดนั้น แทนที่ว่ามันเก็บลูกบอลแล้วมันจะวิ่งกลับมา แต่ปรากฏว่าพอมันหยิบลูกบอลได้ มันยืนนิ่ง หันหน้าออกไปทางทะเล หลังจากนั้นครับ ทุกคนก็พากันตะโกนเรียกครับไอ้น็อตไอ้น็อตยืนทำอะไรวะน็อต เหมือนกับมันจะได้สติครับ มันรีบวิ่งกลับมาจากตรงนั้นรีบวิ่งกลับมาด้วยหน้าตาที่ตื่นกลัวแล้วก็โยนลูกบอลเข้าพงหญ้าก่อนที่มันเนี่ยจะวิ่งหนีออกจากกลุ่มเพื่อนๆไป หลังจากนั้นครับทุกคนเห็นท่าทีว่าน็อตเนี่ยแปลกไปก็พากันเก็บข้าวเก็บของครับแล้วก็วิ่งตามมันไปจนกระทั่งไปเจอว่าน็อตนี่แหละไปนั่งอยู่ที่ร้านขายของชำแล้วมันเนี่ยก็ไปนั่งซื้อน้ำกินอยู่คนเดียวทุกคนตอนนั้นเนี่ยก็พากันมาถึงปุ๊บเนี่ยก็รีบวางข้าววางของแล้วก็ซื้อน้ำกินนั่งคุยกับมันเลยครับว่าน็อต เมื่อกี้มึงเป็นอะไรวะตอนไปเก็บลูกบอล เห็นมึงยืนนิ่ง มึงวิ่งออกมาอย่างกับเหมือนมึงเจอผี น็อตเนี่ย มันก็หันมาตอบทุกคนเลยครับว่า เออ กูเจอผีไงกูเลยวิ่ง บีมันก็เลยถามต่อครับว่า ผีอะไรของมึงวะ มึงอย่ามาอำพวกกูดิ น็อตเนี่ยมันบอกว่ามันเห็นจริงๆน็อตมันได้เล่าให้ฟังครับว่า ตอนที่มันวิ่งไปถึงลูกบอลเนี่ย มันกำลังเก็บลูกบอลก็จริง แต่ตามันเนี่ย ดันไปเห็นว่า ห่างออกไปจากมันประมาณ2ช่วงแขน มีผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าซีดๆผมยาวๆสีเหมือนเป็นเหมือนออกตะไคร่น้ำสีผมของเธอนี่สีเขียวๆดำๆอารมณ์เหมือนเป็นสาหร่าย ผู้หญิงคนนี้เนี่ย นอนคว่ำหน้าเหมือนเธอเนี่ยดำน้ำอยู่แขนขาเนี่ยกางออกพอในจังหวะที่น็อตเนี่ยมันจับลูกบอลพอดี มันกำลังยกลูกบอลขึ้นมา อยู่ดีร่างผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาทั้งที่ตัวเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่แท้ๆผู้หญิงคนนี้เงยหน้าขึ้นมาแววตาของเธอเนี่ยสีดำ ปากของเธอเนี่ยม่วงคล้ำไปหมด ตอนนั้นเนี่ยมันตกใจมากจนมันทำอะไรไม่ถูกเลยแหละครับจนกระทั่งน็อตมันบอกว่าได้ยินเสียงพวกมึงตะโกนเรียกนี่แหละเหมือนกูจะได้สติก็เลยรีบออกมาจากตรงนั้น น็อตมันเล่าให้ฟังแบบนี้ครับตอนนั้นทุกคนเนี่ยกลัวกันมากแล้วก็พากันแยกย้ายกลับบ้านกันไปหมด และหลังจากวันนั้นมาก็ไม่มีใครกล้าไปเตะฟุตบอลชายหาดกันอีกเลยครับ จนกระทั่งผ่านมาหลายวันพอสมควรวันนั้นเนี่ยเป็นวันเสาร์ช่วงเวลาประมาณ 4 โมงถึง 5 โมงเย็น เพื่อนๆทุกคนตอนนั้นเนี่ยรวมตังกันไปซื้อเบ็ดตกปลา ออกคนละ5 บาท10 บาทบ้างซื้อสายเอ็นแล้วก็ตะขอตกปลาโดยเบ็ดที่ทำเนี่ยก็เก็บไม้ไผ่แถวนั้นนั่นแหละประดิษฐ์ประดอยกันจนได้เป็นเบ็ดคันหนึ่งขึ้นมานี่แหละครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ผลัดกันตกไปเรื่อย ด้วยเบ็ดที่พวกเขาเนี่ยสร้างกันมา และระหว่างที่ตกอยู่นี้ ปรากฏว่ามีเพื่อนคนหนึ่งครับ ตกได้ปลาตัวใหญ่ มันตะโกนเสียงดังลั่นเลยครับบอกว่าเฮ้ยปลาตัวใหญ่ตัวใหญ่กินแล้วเว้ยกินแล้วเว้ย ตอนนั้นก็ช่วยกันดึงเบ็ดขึ้นมาครับจนได้เป็นปลาตัวหนึ่งเป็นปลาที่ใหญ่พอสมควรครับหลังจากที่ได้ปลาตัวนี้มาเนี่ยก็ช่วยกันเก็บใส่กระบอกเอาไว้ส่วนพวกปลาเล็กๆที่ตกได้เนี่ยแหละครับก็ปล่อยลงตามธรรมชาติไปไม่อยากจะเอามากินหรอกครับเพราะว่ากินตัวเล็กๆเนี่ยมันไม่ค่อยอิ่มกะว่าเดี๋ยวเอาปลาตัวใหญ่นี่แหละกลับบ้านไปพวกพ่อแม่พี่น้องเลยเนี่ยทำให้กินกันจะดีกว่า หลังจากที่ตกปลากันได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย พวกเขาก็เลยพากันปีนขึ้นไปที่หัวเขื่อนพากันไปเดินตกปลากันต่อบนหัวเขื่อนตรงนั้นเนี่ยมันจะมีโขดหิน หลังจากนั้นครับได้ทำเลดีก็พากันตกปลากันไปได้สักพักหนึ่ง จ้ำเนี่ยมันเป็นน้องคนเล็กสุดตอนนั้นเนี่ยจ้ำบอกว่าเบ็ดที่วางไว้เนี่ยมันได้ปลาติดมาจ้ำเนี่ยก็ตะโกนเรียกทุกคนครับว่ามาช่วยกันดึงเบ็ดหน่อยมาช่วยดึงเบ็ดหน่อย แต่ปรากฏว่าตอนที่ทุกคนมาดึงเบ็ดนี่แหละครับ ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ขึ้น ตัวของเขาเองกับจ้ำเนี่ยก็เลยดีใจว่าสงสัยวันนี้จะได้ปลาตัวใหญ่กลับบ้านอีกแล้ว ก็เลยชวนในบีแล้วก็ต้านี่แหละครับมาช่วยกันดึงเบ็ดหน่อยแต่ปรากฏว่าทุกคนตอนนั้นเนี่ยต่างพากันช่วยดึงเบ็ดขึ้นเท่าไหร่ ก็ดึงไม่ขึ้น ต้าเนี่ยมันสงสัยว่าเบ็ดเนี่ยอาจจะไปเกี่ยวกับโขดหินข้างใต้หรือเปล่า ก็เลยให้สันกับน็อตเนี่ยลงไปบริเวณหินที่อยู่ใกล้กับน้ำเอามือดึงสายเอ็นขึ้นมาดูว่ามันติดหินหรือเปล่า ในจังหวะนั้นเนี่ยสันกับน็อตครับก็จับสายเอ็นเนี่ยลูดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆดูว่ามันติดหินหรือเปล่าแต่ในจังหวะที่สันเนี่ยพยายามเอามือจ้วงลงไปในน้ำเพื่อที่จะไปดึงตะขอที่มันเกี่ยวกับอะไรสักอย่างขึ้นเช็คดูก่อนครับว่ามันติดอะไร แต่ปรากฏว่าพอมันล้วงลงไปปุ๊บ มันสัมผัสความรู้สึกได้ว่า มีมือมือหนึ่งมาจับที่แขนมันแล้วก็ดึงมันลงไปในน้ำ ในจังหวะนั้นเนี่ยสันเนี่ยทำท่าเหมือนจะตกน้ำครับน็อตเนี่ยมันเห็นท่าทีแปลกๆโชคดีว่าที่น็อตเนี่ยมันอยู่ข้างครับเห็นจังหวะที่สันเนี่ยเหมือนกับโดนดึงลงไปในน้ำน็อตเนี่ยมันได้จับแขนข้างอีกข้างหนึ่งของสันนี่แหละครับกระชากขึ้นมา โชคดีมากครับที่ตอนนั้นเนี่ยสันเนี่ยไม่ตกลงไปในน้ำและทั้งสันทั้งน็อตเนี่ยก็ไม่ได้ตกลงไปทั้งคู่เลยนับว่าทั้งสองคนเนี่ยยังมีโชคดีอยู่ที่น้ำเนี่ยมันไม่ได้ลึกอะไรมากถ้าตกลงไปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ตกใจนิดๆกันแหละครับ ตอนนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยอึ้งกันไปหมดหลังจากที่น็อตเนี่ยมันช่วยสันขึ้นมาได้แล้ว ปรากฏว่าแขนข้างหนึ่งของสันครับ ไอ้ข้างที่ว่าเอามือจุ่มลงไปจะไปจับตะขอนี่แหละ สันเนี่ยหงายแขนให้ทุกคนดูตอนนั้น ทุกคนก็ตกใจกันเหมือนกันครับเพราะว่ามันมีรอยช้ำตรงแขนลักษณะเนี่ยมันเหมือนกับเป็นรอยขีด5ขีดครับคล้ายๆกับมีคนเนี่ยเอาเล็บมาขูดที่แขนของมัน ตอนนั้นทุกคนเนี่ยเป็นห่วงสันมากครับก็เลยถามว่าสันเจ็บไหมวะเจ็บไหมวะมันเป็นอะไรวะ สันบอกว่าไม่เจ็บเท่าไหร่ แต่ทำไม มันมีรอยขนาดนี้ขึ้นมาได้ บีเนี่ยมันก็เลยทักว่า แขนมึงเป็นกระแทกอะไรหรือเปล่าสัน สันก็บอกว่าไม่ได้กระแทกอะไรเลยตอนมือล้วงลงไปในน้ำมันมีความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาดึงกูลงไปเลย จังหวะนั้นเหมือนกูจะเห็นว่ามันมีมือสีขาวซีดๆในน้ำแต่กูเนี่ยไม่แน่ใจว่าใช่ไหม หลังจากนั้นเนี่ยกูก็โดนกระชากลงไปเลยดีนะที่น็อตเนี่ยมันคว้ากูไว้ทัน น็อตเนี่ยมันก็บอกว่านี่กูดึงมันขึ้นมานะแต่เหมือนกับว่า มีอะไรบางอย่างเนี่ยเหมือนกับดึงสู้แรงมันไว้คนก็เลยคุยกันครับว่า หรือมึงจะโดนผีหลอกกันหรือเปล่าวะใช่ผีตัวที่กูเจอวันนั้นหรือเปล่า ตอนนั้นเองครับต้ามันก็พูดขึ้นมาว่ามึงนี่ไร้สาระจริงๆเลยพวกมึงนี่ผีอะไรวะแม่งถ้ามัวแต่กลัวผีก็หมดสนุกกันพอดีคงไม่ต้องเล่นอะไรกันแล้ว หลังจากนั้นครับไอ้ต้าเนี่ยมันพูดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เดินปีกตัวออกไปแล้วมันก็บอกว่าพวกมึงไม่ต้องตามกูมานะกูยืนเยี่ยวแป๊บหนึ่ง ทุกคนตอนนั้นเนี่ยหันไปเห็นว่าต้าเนี่ยกำลังปลดกางเกงเลยแหละครับแล้วมันก็ยืนฉี่อยู่ตรงซอกหินตรงนั้นขณะที่มันยืนฉี่อยู่นี้มันก็ตะโกนด่าผีไปด้วยครับมันหันไปทางทะเลแล้วมันก็พูดว่ารวยเอ้ยกูกำลังเล่นกันอยู่ดีๆมึงมาเผือกอะไรวะ ไปไหนก็เรื่องของมึงอย่ามายุ่งกับพวกกู ตอนนั้นเองครับตัวของเขากับบีเนี่ย ได้ฟังที่ต้ามันพูดเนี่ยก็เลยด่าต้าว่าต้า มึงพูดอะไรออกมาวะมึงพูดอะไรของมึงเนี่ยมึงไม่เชื่อมึงก็อย่าพูดดิวะมึงไม่เชื่อมึงอย่ามาลบหลู่อะไรแบบนี้ ต้าเนี่ยเหมือนกับมันจะหงุดหงิดครับที่โดนพวกเขาเนี่ยด่า มันก็พูดว่ากูไม่รู้หรอกว่าแม่งมีจริงไหมแต่อย่ามายุ่งอะไรกับพวกเราผีมันก็อยู่ส่วนผีดิ หลังจากนั้นครับเหมือนกับมันจะหงุดหงิดมากไอ้ต้าเนี่ยที่มันโดนพวกเขาเนี่ยรุมด่า มันก็หนีไปเลยครับมันก็เดินกลับบ้านของมันไปทุกคนตอนนั้นเนี่ยงงมากครับที่ว่าทำไมจู่ๆเนี่ยต้าถึงพูดอะไรแบบนั้นขึ้นมา วันรุ่งขึ้นครับ พวกเขาเนี่ยก็ไปหาอะไรกันเล่นกันตามปกติ โดยคราวนี้เนี่ยชวนกันไปเล่นน้ำทะเลครับ โดยมีพวกเด็กจากซอยอื่นเนี่ยมาเล่นด้วย จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยพากันเล่นน้ำทะเลอย่างสนุกสนาน ไอ้ต้าเนี่ยมาได้คิดเกมขึ้นมาเป็นเกมดำน้ำหาขวดโดยเอาขวดกระเบื้องเนี่ยใส่ดินแล้วก็โยนลงไปใครหาได้ก่อนคนนั้นชนะ บีเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นคนว่ายน้ำไม่แข็ง มันก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวมันจะโยนขวดให้แล้วให้ทุกคนนี่แหละไปงมหา ตอนนั้นเองทุกคนก็เล่นกันอย่างสนุกสนานเกมสุดท้ายครับก่อนที่จะเกิดเรื่อง บีเนี่ยโยนขวดลงไป หลังจากนั้นครับทุกคนเนี่ยก็พากันวิ่งกูลงไปในทะเลเพื่อที่จะไปตามหาขวดที่บีเพิ่งโยน ต้าเนี่ยมันก็ได้ดำน้ำหาขวดไปเรื่อยๆ โดยตำแหน่งที่มันไปเนี่ยเริ่มออกจากกลุ่มเพื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับตอนนั้นเนี่ยต้าเนี่ยมันตะโกนขึ้นมาครับว่ากูเจอขวดแล้วหลังจากนั้นครับต้ามันก็หยิบขวดขึ้นมาแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาสูดอากาศก่อนที่มันจะบอกว่ากูเจอแล้วกูเจอแล้วและมันก็กำลังว่ายน้ำกลับมาที่ฝั่งครับตอนนั้นเองเนี่ยพวกเขาและก็เพื่อนๆเนี่ยก็พากันว่ายน้ำกลับฝั่งเช่นเดียวกันเพราะว่าบอกทุกคนเอาไว้ว่าถ้าใครเจอขวดแล้วเนี่ยให้กลับมาเพื่อเล่นเกมต่อไป ในขณะที่ต้านี่แหละครับมันกำลังว่ายน้ำกลับมา อยู่ดีๆครับมันก็ตะโกนขึ้นมาครับว่าช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูจะจมน้ำกูว่ายไม่ไป ทั้งที่บริเวณตรงนั้นครับตรงที่ต้ายืนอยู่เนี่ยน้ำมันก็ไม่ได้ลึกอะไรมากมายอยู่ดีๆต้ามันก็ตะโกนขึ้นมาอย่างนั้นนะครับว่าช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูจะจมน้ำกูจะจมน้ำกูว่ายไม่ไปเลย ทุกคนตอนนั้นต่างพากันตกใจกันมากครับพวกเด็กซอยอื่นที่มาด้วยกันเนี่ยก็ว่ายน้ำกันไปช่วยต้าครับแต่เหมือนกับว่าว่ายไปเท่าไหร่เนี่ยก็ไปไม่ถึงสักทียิ่งว่ายยิ่งเหนื่อยยิ่งว่ายเท่าไหร่เนี่ยยิ่งทรมานครับไปไม่ถึงจุดที่ต้ายืนอยู่จนกระทั่งเหมือนกับมีเด็กคนหนึ่งครับที่มาเล่นด้วยกัน เด็กคนนี้เนี่ยน่าชื่อว่าจ้ำจ้ำเนี่ยเป็นน้องเล็กสุดเลยครับมันห้อยสร้อยหลวงพ่อโสธรเอาไว้ มันว่ายจนไปถึงไอ้ต้าตอนนั้นครับเด็กคนนี้เนี่ยก็สามารถนำร่างของต้าเนี่ยขึ้นมาจนถึงฝั่งได้น้องเนี่ยมันเล่าให้ฟังว่าตอนที่ลากพี่ต้าขึ้นมา เหมือนกับมีอะไรบางอย่างเนี่ยลังพี่ต้าเอาไว้คล้ายๆกับว่ามีใครบางคนเนี่ยผูกเชือกไว้ที่ข้อเท้าแล้วก็ปลายทางของเชือกเนี่ยมันคือหินก้อนใหญ่ๆหนักก็หนักแต่ไม่รู้ทำไมตอนนั้นเนี่ยเขาตัดสินใจนึกถึงหลวงพ่อโสธรที่ห้อยอยู่บนคออยู่ดีๆเนี่ยไอ้น้ำหนักที่ว่าหนักๆเนี่ย มันก็เบาไปเบาไปแล้วเขาก็สามารถนำร่างของต้าเนี่ยแหละครับขึ้นมาจนถึงฝั่งได้พอมาถึงฝั่งครับเหมือนกับต้าเนี่ยมันจะช็อกแล้วมันก็กลัวมาก มันไม่เล่นน้ำอีกเลยครับหลังจากวันนั้นเนี่ยมันได้รีบวิ่งกลับไปที่บ้านโดยทันที ตัวของเขาเองกับบีแล้วก็เด็กคนอื่นเนี่ยสงสัยกันครับว่าต้าเนี่ยเป็นอะไร เขาเองเนี่ยคุยกับบีประมาณว่า สงสัย รอบนี้ มันน่าจะเจอของจริงแล้วแหละ ไหนจะเรื่องที่สันแล้วก็น็อตเนี่ยไปเจอกันมาอีก ตอนนั้นเนี่ยต้านอนจับไข้หัวโกนไปหลายวันเลยแหละครับมันเนี่ยไข้ขึ้นสูงจนต้องไปนอนโรงพยาบาล ยายติ๋มเนี่ยคือยายของไอ้ต้าได้มาถามพวกเขาครับว่าพวกเองไปเล่นอะไรกันมาทำไมต้าถึงเป็นไข้แบบนี้ เขาเองกับบีเนี่ยก็ได้บอกยายติ๋มให้ฟังว่า ต้ามันน่าจะเห็นผีครับยายหรือไม่มันก็เห็นอะไรในน้ำทะเลนั่นแหละมันคงจะกลัวจนจับไข้มั้ง ยายติ๋มเนี่ยสงสัยก่อนจะบอกพวกเขาครับว่าเออขอบใจมากขอบใจมาก และหลังจากนั้นครับยายติ๋มเนี่ยแกก็ไปเฝ้าไข้ต้าอยู่ที่โรงพยาบาล สันเนี่ยมันมีอาการที่แขนที่ว่าโดนรอยขีดที่ช้ำๆเนี่ยตรงที่รอยขีดนี่แหละครับเหมือนกับมันจะเริ่มบวมแล้วก็มีผื่นขึ้นมาแสบร้อนจนมันเนี่ยไม่ได้ไปเรียนไปหลายวัน น็อตกับบีแล้วก็เขาแล้วก็รวมถึงจ้ำเนี่ยคุยกันครับว่าเป็นเพราะอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้ บีเนี่ยก็บอกว่าสงสัยผีตัวนั้นแน่ๆเลย วันที่พวกเราไปเตะบอลริมทะเลที่ว่ามีศพลอยน้ำเลยนั่นแหละที่เห็นว่าเป็นผีลอยอยู่เป็นผู้หญิงอะ จำได้เปล่าหรือเป็นผีตัวนั้นวะที่ตามมาหลอกหลอนพวกเราก่อนที่ทุกคนตอนนั้นครับจะตกลงปรงใจกันว่าเอาเรื่องที่เจอแต่ละอย่างนี่แหละไปปรึกษาพ่อแม่แต่ละคนครับให้มาหาทางออกด้วยกันดีกว่าว่าจะทำอย่างไรดี เหมือนกับว่าแม่ของน็อตเนี่ยแล้วก็น้าของนิดครับได้ไปติดต่อกับตาคนหนึ่งแกชื่อว่าตาจุนครับตาจุนเนี่ยเป็นร่างทรงของเจ้าพ่ออะไรสักอย่างหนึ่ง แกเนี่ยได้เข้าทรงในวันนั้น แล้วแกก็บอกว่าแกอยากจะช่วยเด็กๆและก็ได้มีการนัดเด็กทุกคนครับตอนนั้นที่ไปเล่นกันริมทะเลวันนั้นเนี่ยให้มาเจอกันที่ทะเล พอมาถึงครับก็เห็นว่าตาจุนเนี่ยแกเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมอะไรต่างๆเนี่ยมาแล้วแกก็บอกทุกคนครับว่าไปเดี๋ยวไปทำพิธีกัน แกเนี่ยเริ่มสวดบริกรรมคาถาอยู่ตรงริมทะเลนั่นเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยแกจุดธูปหนึ่งดอกแล้วก็ยืนมองทะเลไปสักพัก ก่อนที่จะเดินมาหาน้าของนิดครับแล้วก็พูดว่า เขาบอกว่าหนักอยู่นะไอเด็กพวกนี้เนี่ย มันไปเล่นซนอะไรกันมาเหรอ หลังจากนั้นครับน้าของนิดเนี่ยก็หันมาถามพวกเขาว่า พวกเองไปเล่นอะไรที่ไหนมา พวกเขาเนี่ยตอบกันไม่ได้ครับเพราะไม่รู้ว่าเล่นอะไรกันมาบ้างตาจุนเนี่ยได้บอกว่า พวกเองเนี่ยใครคนหนึ่ง ไปฉี่ใส่ที่ที่เขาลอยน้ำมาตาย พวกเองด่าเขาว่าเขานั้นเลวเขาเลยอยากได้ตัวตายตัวแทนจะไปเกิดใหม่ ทำเอาตอนนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยกลัวเลยครับไม่กล้าออกไปเล่นที่ชายหาดอีกเลย บีเนี่ยเลยถามว่าแล้วพวกผมต้องทำยังไงครับถึงจะให้พวกเขาอโหสิกรรม แต่จุนเนี่ยแกได้มองไปทางทะเลก่อนที่จะหันกลับมา แล้วแกก็พูดว่า อย่าจองเวรกันอีกเลยเด็กพวกนั้นเนี่ยมันเด็กมันซนเล่นตามประสาของมัน เหมือนกับว่าตาจุนครับแกจะเจรจาเหมือนกับใช้จิตเนี่ย คุยกับอะไรบางอย่างที่อยู่ในทะเล แกเนี่ยมองไปทางทะเลและแกก็พึมพำพึมพำ หลังจากนั้นครับแกก็หันมาบอกกับพวกเขาครับว่า เด็กๆทุกคน พวกเองเนี่ยบวชได้ไหม บวชสามเณรก็ได้ เขาอยากได้บุญแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่ละลานไม่มาวุ่นวายอะไรพวกเองอีกเลย หลังจากนั้นครับตาจุนเนี่ยก็พาเด็กทุกคนนี่แหละมาทำพิธีมาขอขมาอะไรกันไปครับส่วนเพื่อนอีก2คนที่ว่าเจอหนักๆเนี่ยที่ว่าคนนึงมีแขนเป็นแผลส่วนอีกคนนึงเนี่ยที่ว่าโดนผีหลอก ที่ชื่อว่าต้านั่นแหละครับที่มันเกือบจมน้ำตายตาจุนเนี่ยแกก็บอกว่าเดี๋ยว2คนนี้ทีหลังค่อยๆมาบวชตามพวกเองก็แล้วกันพวกเขาเลยตัดสินใจครับตกลงกันว่าจะบวชสามเณรกัน หลังจากที่ต้าเนี่ยมันหายดีแล้วก็สันเนี่ยแผลเริ่มดีขึ้นครับตาจุนเนี่ยก็ได้พามาขอขมาทำพิธีตรงริมทะเลและสองคนนี้ครับก็ได้มีการมาบวชเป็นสามเณรกันทีหลังเช่นเดียวกัน ซึ่งหลังจากที่พวกเขาครับบวชอะไรกันเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เจอเหรียญอะไรอีกเลยตอนนั้นครับตัวของเขาเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไปลบหลู่กันอย่างต้าเนี่ยมันไม่เชื่อมันไม่เห็นกับตามันก็เลยไปด่าเขาแต่มันแปลกแปลกตรงที่ว่าสันกับน็อตเนี่ยไม่ได้ลบหลู่อะไรแต่ก็เจอ พวกเขาเนี่ยคิดว่าสงสัยคงจะมาหาตัวตายตัวแทนหรือไม่ก็คงมาขอส่วนบุญนั่นเอง นี่ก็เป็นประสบการณ์ครับที่ผู้ฟังทางบ้านท่านนี้เนี่ยได้ไปพบเจอมากับกลุ่มเพื่อนๆ บอกเลยครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับการไปเล่นน้ำริมทะเลของเด็กๆเนี่ย เป็นอะไรที่มันสยองขวัญมากๆเลยนะครับเหมือนกับเราจะเคยได้ยินหลายๆเหตุการณ์ใช่ไหมครับว่าเด็กจมน้ำไปเสียชีวิตเด็กนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ย อันที่จริงแล้วนะครับถ้ามุมมองของเรื่องราวเกี่ยวกับโลกของวิญญาณเนี่ยหลายคนก็จะเชื่อว่าพวกผีพายผีทะเลต้องการที่จะมาเอาชีวิตต้องการที่จะเอาตัวตายตัวแทนบางทีเขาจับขาจับแขนดึงเราจมน้ำไปเพื่อต้องการจะเอาดวงวิญญาณของเราเนี่ยมาเป็นตัวแทนของเขาเพื่อให้เขาได้ไปเกิดใหม่ แต่ถ้ามองในมุมมองของวิทยาศาสตร์แล้วครับ จุดที่เด็กเล่นน้ำกันเนี่ยถ้ามันไปตรงกับ rip current หรือเหมือนกับว่าเป็นร่องน้ำที่พัดเด็กออกไปแล้วถ้าเกิดว่ายน้ำกลับมาเนี่ยมันจะเป็นการว่ายที่เหนื่อยครับซึ่งถ้าว่าว่ายเหนื่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะหมดแรงสุดท้ายก็จะจมน้ำไป เรื่องนี้ครับผมต้องบอกเลยว่าต้องใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลนะครับในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนครับใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลในการตัดสินกันอีกทีหนึ่งแต่ยังไงก็ไปเล่นน้ำทะเลอะไรต่างๆเนี่ยดูบุตรหลานกันให้ดีครับอย่าปล่อยให้เด็กๆเล่นน้ำกันตามลำพัง เพราะไม่เช่นนั้น มันอาจจะเกิดเหตุการณ์สยองขวัญขึ้นก็เป็นไปได้ ก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้ครับถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกัน ใครมีประสบการณ์สุดหลอนเนี่ยอยากจะแชร์อยากจะถ่ายทอดส่งมาได้ครับที่แฟนเพจ Facebook 1LC พิมพ์เรื่องราวของคุณมาเลยครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปอ่านข้อความของคุณเองยังไงแล้วนะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่เป็นมิตรรักแฟนหลอนกันมาโดยตลอดส่วนผู้ฟังท่านใหม่ครับที่เพิ่งจะเข้ามารับฟังหลอนตามสั่งนะครับคลิปใหม่เนี่ยจะลงทุกวันอังคารวันศุกร์และจะมีวันอาทิตย์ครับเป็นบางสัปดาห์ที่ผมจะลงคลิปเสริมไว้ให้ใครที่อดใจรอฟังคลิปหลอนต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลอนตามสั่งหลอนต่างแดนหรือกดหลอนเนี่ยเร็วๆนี้ครับเดี๋ยวผมจะพยายามรวบรวมทุกเรื่องเนี่ยกลับมาทุกคนได้รับฟังกันอีกเช่นเคยยังไงนะครับก่อนจากกันไปถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับ นอนหลับฝันดีใครไปเล่นน้ำทะเลเนี่ยก็ระวังไว้ละครับ หวังว่าคุณเอง คงจะไม่เจอ ดวงวิญญาณของผีพาย เล่นน้ำลอยตามน้ำมาสวัสดีครับ